ลูกเอ้ย ทำบุญตั้งเยอะ ทำไมยังจนอยู่ แล้วคนที่ทำไม่ดี ทำไมดูเหมือนจะรวยเอารวยเอา สงสัยไหมว่า บุญกับกรรมมันทำงานกับกระเป๋าเงินของเรายังไง คำตอบไม่ได้อยู่ที่ฟ้า แต่อยู่ที่การกระทำของลูกนี่แหละลูก สวัสดีลูกๆที่น่ารักทุกคน ต้อนรับสู่ช่องธรรมะเสียงกับคุณแม่มาลีลูก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่คนชอบเอามาเชื่อมโยงกันบ่อยที่สุดคือ บุญกับกรรม มันเกี่ยวอะไรกับเงินทองที่เรามีอยู่จริงไหม หลายคนคิดว่าทำบุญเยอะเท่ากับรวยทันที หรือทำกรรมไม่ดีเท่ากับจนตันตาเห็น แต่คุณแม่จะบอกว่า ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อยนะลูก ธรรมะมองเรื่องเงินทองแบบองค์รวม คือดูทั้งสิ่งที่เราทำในอดีต และสิ่งที่เรากำลังทำในวันนี้ด้วยลูก ลูกๆที่กำลังสงสัย และอยากได้คำตอบแบบชัดๆ คุณแม่จะอธิบายให้เห็นภาพเลยนะว่า บุญกับกรรมมันทำงานกับเงินทองของเราในสองส่วนใหญ่ๆ คือบุญกรรมเก่า และบุญกรรมใหม่ กรรมเก่าในที่นี้หมายถึงสิ่งที่ลูกเคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือแม้แต่ในวัยเด็กของชาตินี้เองลูก กรรมดีที่ทำให้เราได้มาง่าย บุญจากการให้ทานหรือการไม่ตระหนี่ ถ้าอดีตลูกเป็นคนชอบแบ่งปัน ชอบให้ แล้วไม่ขี้เหนียวตระหนี่กับใคร บุญนี้แหละจะส่งผลให้ลูกเกิดมามีต้นทุนที่ดี อาจจะเกิดในครอบครัวที่มีฐานะ หรือทำมาหากิน แล้วก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์สนับสนุน ทำให้ลูกหาเงินได้ง่ายกว่าคนอื่นลูก คนรวยบางคนที่ดูเหมือนไม่ได้ขยันอะไรมากนักในวันนี้ แต่ก็ยังสบาย เพราะเขาได้เงินปันผลจากบุญเก่าที่ทำมาแล้วลูก กรรมไม่ดีที่ทำให้เรามีแต่รูร่อง กรรมจากการลักทรัพย์ ฉ้อโกง ตระหนี่จัด ถ้าอดีตลูกเคยทำกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเอาของคนอื่น หรือขัดขวางการได้ทรัพย์ของคนอื่น หรือหวงของจนเกินเหตุ กรรมนี้จะส่งผลให้ลูกเกิดมาลำบากเรื่องเงิน หรือเงินหามาได้แต่เก็บไม่อยู่ มีแต่เรื่องให้เสียเงินโดยไม่ตั้งใจ เช่น ป่วยบ่อย ของเสีย ถูกโกง ลูก คนขยันบางคนที่ดูเหมือนทำดีแล้ว แต่ก็ยังจนอยู่ เพราะเขากำลังใช้หนี้กรรมเก่าที่เคยทำผิดพลาดไว้จนหมดอยู่ เงินจึงไหลออกตลอดลูก คุณแม่จะบอกว่า กรรมใหม่สำคัญกว่ากรรมเก่าเยอะนะลูก เพราะกรรมใหม่คือสิ่งที่ลูกเลือกทำเองได้ตอนนี้ และมันจะส่งผลทันทีในปัจจุบันลูก กรรมใหม่ที่ดีที่ทำให้รวยจริง คนที่จะรวยแบบยั่งยืนในทางธรรม ต้องทำบุญ 3 อย่างที่ใช้ปัญญาในการทำด้วยนะลูก ทำบุญด้วยการทำงานสุจริต ไม่โกง ไม่คด ขายของดี ไม่เอาเปรียบลูกค้า การทำแบบนี้คือบุญที่ทำให้คนเชื่อใจ แล้วอยากกลับมาอุดหนุนลูกซ้ำๆ ธุรกิจลูกก็จะโต เงินก็จะเข้าไม่ขาดสายลูก ทำบุญด้วยการบริหารเงิน การรู้จักเก็บออม ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่สร้างหนี้สินที่ไม่จำเป็น อันนี้คือบุญที่ทำให้ลูกไม่เดือดร้อน แล้วมีเงินเหลือไปต่อยอดลงทุนให้เงินทำงานแทนลูก ทำบุญด้วยปัญญา การเรียนรู้ว่าจะทำอย่างไรให้งานมีประสิทธิภาพดีขึ้น จะทำอย่างไรให้เงินงอกเงยขึ้น การใช้ปัญญาในการทำงานนี้แหละ คือบุญที่ทำให้ลูกรวยแซงหน้าคนอื่น เพราะลูกไม่ได้ใช้แรง แต่ใช้ความฉลาดในการหาเงินด้วยลูก คนรวยบางคนที่รวยเร็วแต่สุดท้ายก็ล้มละลายหรือมีปัญหาชีวิตหนักๆ เพราะเขาทำกรรมใหม่ที่ไม่ดี ทั้งๆที่มีบุญเก่าเยอะลูก รวยจากการผิดศีล เช่นโกงเขามา ค้ายาเสพติด ทำธุรกิจที่เอาเปรียบคนอื่น เงินที่ได้มาแบบนี้คือเงินร้อน ลูกอาจจะรวยเร็ว แต่สุดท้ายเงินนั้นจะนำปัญหาใหญ่มาให้ เช่น โดนจับ โดนฟ้อง หรือเงินหายไปกับอบายมุขลูก คุณแม่สรุปให้ฟังง่ายๆนะลูก บุญกรรมเก่า เป็นเหมือนบัตรเครดิตที่ให้ลูกมีต้นทุนที่ดี แต่บุญกรรมใหม่คือการใช้บัตรเครดิตใบนั้นในวันนี้ ถ้าใช้ไม่เป็นไม่นานบัตรก็เต็ม แถมมีหนี้ท่วมหัวด้วยลูก สำหรับลูกๆที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า ฉันก็ทำบุญนะ แต่ไม่ได้อยากรวยเป็นหมื่นล้าน ขอแค่ไม่เดือดร้อนก็พอ คุณแม่มีข้อคิดง่ายๆที่จะทำให้ลูกสบายใจเรื่องเงินทองได้นะลูก ธรรมะง่ายๆที่ทำให้เรารวยความสุข เปลี่ยนวิธีทำบุญ เปลี่ยนจากการทำบุญเพราะอยากได้คืน เป็นทำบุญเพราะอยากให้ลูก เวลาทำทานหรือช่วยเหลือใคร ให้ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่ต้องคิดว่าต้องได้อะไรกลับคืนมา การทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์นี้แหละ คือบุญที่เย็นที่สุด ทำให้ใจลูกสงบและมีความสุขมากกว่าการได้เงินทองเสียอีก มองเห็นความพอเพียงในวันนี้ ลูกต้องฝึกยอมรับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในตอนนี้ ไม่ใช่ว่าลูกจะหยุดพัฒนาตัวเองนะ แต่ลูกต้องขอบคุณที่วันนี้ยังมีข้าวกิน มีที่ซุกหัวนอน การเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ เรียกว่าสันโดษ ความพอใจในสิ่งที่มี มันจะช่วยลดความอยากได้อยากมีที่ไม่สิ้นสุดลง ทำให้ใจลูกรวยตั้งแต่ตอนนี้เลยลูก เวลาลูกจะใช้เงิน ให้มีสติ ถามตัวเองว่า สิ่งนี้จะทำให้ฉันเดือดร้อนในอนาคตหรือไม่ การมีสติกำกับทุกการใช้จ่าย เป็นการทำกรรมฐานที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะลูก เอาละลูกๆ คุณแม่หวังว่าลูกๆ จะเข้าใจชัดเจนขึ้นนะ ลูก บุญกับกรรมมันเกี่ยวพันกับเงินทองเราจริง แต่การกระทำในวันนี้สำคัญที่สุดลูก อย่ามัวแต่โทษบุญเก่ากรรมเก่า แต่จงลุกขึ้นมาสร้างกรรมใหม่ที่ดีด้วยปัญญาตั้งแต่วันนี้เลยนะลูก ขอให้ลูกๆ ทุกคนมีสติ มีปัญญา แล้วมีเงินทองไหลมาเทมาอย่างสุจริตนะลูก แล้วเรามาคุยกันใหม่ในตอนหน้าของธรรมะเสียง กับคุณแม่มาลีนะลูก รักและเป็นห่วงลูกๆ เสมอ สวัสดีค่ะ